การเขียนกราฟเส้น สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีคณิตศาสตร์แสนสนุกมาฝากน้องๆกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้เกี่ยวกับการเขียนกราฟเส้นครับ เอ๊ะ นั่นพายกับครอบครัวจะไปที่ไหนกันนะ อยากรู้แล้วสิ ตามไปดูกันเลย
คุณพ่อครับ วันนี้เราจะไปไหนกันหรอครับ
วันนี้พ่อจะไปขอข้อมูลปริมาณน้ำย้อนหลังของจังหวัดสงขลา พ่อจะเอาไปวิเคราะห์ดูว่าช่วงไหนควรปลูกผัก เพราะถ้าน้ำในเดือนนั้นมากไป ก็จะทำให้รากผักเน่าไม่สามารถปลูกได้ แต่ถ้าเราปลูกในเดือนที่มีน้ำน้อย ผักก็จะพากันล้มตายนะพาย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เราถึงต้องมีการเก็บสถิติข้อมูลต่างๆ เพื่อประเมินสถานการณ์ในอนาคต ซึ่งเป็นผลดีกับคนนะครับคุณพ่อ
ใช่แล้วลูกพาย แต่ระหว่างที่รอพ่อมีข้อมูลแสดงจำนวนวันที่ฝนตกของจังหวัดระนอง เขียนแสดงข้อมูลเป็นกราฟเส้นง่ายๆ มาให้ลูกพายลองอ่านดูให้คุณแม่ช่วยนะลูก
ได้ครับ
ไหนแม่ขอดูกราฟหน่อยสิจ๊ะ แม่ว่าแม่ถามคำถามสักสองข้อ แล้วแม่จะสรุปส่วนประกอบของกราฟให้ดีกว่า เพราะเดี๋ยวคุณพ่อได้ข้อมูลมา ลูกคงต้องลองเอาข้อมูลนั้นมาเขียนกราฟกับคุณพ่อแน่นอนเลย
ได้ครับ
เดือนใดที่ฝนตกบ่อยที่สุดจากข้อมูลที่เรามี
เดือนกรกฎาคมครับ เนื่องจากในเดือนนี้ฝนตกถึง สามสิบ วัน หรือสังเกตได้ง่ายคือกราฟมียอดสูงที่สุดในเดือนนี้
ใช่แล้วจ้ะพาย แม่อยากรู้ว่าตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ฝนตกรวมกี่วันจ๊ะ
อืม ขอเวลาบวกเลขหน่อยนะครับ เดือนเมษายน ยี่สิบหก วัน เดือนพฤษภาคม ยี่สิบหก วัน ต่อไป ยี่สิบเจ็ด บวก สามสิบ บวก ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบหก และเดือนสุดท้ายบวกอีก ยี่สิบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง วันครับ
เก่งมากเลยจ้ะลูกพาย เอาล่ะ พายบอกแม่หน่อยจ้ะว่าลักษณะและส่วนประกอบของกราฟเส้นนะจ๊ะ
ครับ
ปกติแล้วเราจะเขียนชื่อกราฟเส้นไว้ตรงไหนจ๊ะ
ปกติแล้วเราจะเขียนชื่อกราฟเส้นไว้ข้างบนครับ
ใช่แล้วจ้ะ กราฟเส้นยังประกอบด้วยส่วนของเส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกันโดยส่วนของเส้นตรงที่อยู่ในแนวตั้งจะแสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ ส่วนของเส้นตรงที่อยู่แนวนอนจะแสดงรายการของข้อมูล เช่น ช่วงเวลาสัปดาห์ ช่วงเวลาเดือนเป็นต้นจ้ะ
และกราฟเส้นยังมีจุดซึ่งใช้แสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการและส่วนของเส้นตรงจะเชื่อมต่อจุดจากจุดแรกไปยังจุดถัดไปจนถึงจุดสุดท้าย
ใช่แล้วจ้ะ และสามส่วนที่เราพูดกันมาเมื่อสักครู่ คือส่วนที่สำคัญของการเขียนกราฟ เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่รายละเอียดอื่นๆได้อีก เช่น ค่ากำกับจุด เส้นกราฟย่อยๆ เป็นต้น
เอาล่ะถึงแล้วเดี๋ยวพ่อเข้าไปเอาข้อมูลสถิติปริมาณน้ำฝนย้อนหลังของจังหวัดสงขลาแล้วจะรีบออกมานะ
ครับคุณพ่อ
เอาเลยครับน้องๆคุณพ่อคงได้รับข้อมูลมาแล้วตอนนี้คุณพ่อจะพาพายกับแม่ไปทำอะไรที่ไหนนะอยากรู้แล้วสิเราตามพวกเขาไปดูกันต่อเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะลูกพายพ่อได้ข้อมูลปริมาณน้ำย้อนหลังของจังหวัดสงขลามาแล้วเดี๋ยวเราลองมาเขียนแสดงข้อมูลเป็นกราฟเส้นเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงหน่อยได้ไหมพาย
ได้ครับคุณพ่อพายขอดูหน่อยสิครับ
นี่ครับลูกพาย
ดูเยอะจังเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นแม่ขอตัวเดินไปซื้อของกินก่อนนะจ๊ะ
ครับคุณแม่ คุณพ่อครับเราจะเขียนเนี่ยได้ยังไงหรอครับ
ไม่ยากเลยครับลูกพายเมื่อเราพิจารณาข้อมูลแล้วทำตามขั้นตอนได้ดังนี้เลยนะพายขั้นที่หนึ่งเขียนชื่อกราฟเส้นเราจะได้ไม่ลืมว่าเรากำลังจะเขียนเรื่องอะไรเมื่อเรากลับมาเขียนใหม่ และจะได้รู้ว่ากราฟเนี้เป็นกราฟเกี่ยวกับอะไรนั่นเองขั้นที่สองเขียนส่วนของเส้นตรงสองเส้นให้ตั้งฉากกันส่วนของเส้นตรงในแนวนอนแสดงชื่อเดือนและส่วนของเส้นตรงในแนวตั้งแสดงปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย
เอ๊ะเวลาเขียนควรย่นกราฟใช่ไหมครับคุณพ่อ
ควรย่นระยะครับเพราะข้อมูลเริ่มที่จำนวนมากห่างจากจุดตัดศูนย์และข้อมูลมีค่าใกล้เคียงกันซึ่งเราควรขยายมาตราส่วนบนเส้นตั้งฉากโดยการย่นระยะบนแกนนั่นเองครับ
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วลูกพาย ขั้นต่อไปขั้นที่สามเขียนจุดแสดงปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยแต่ละเดือนที่จุดซึ่งเกิดจากส่วนของเส้นตรงที่แสดงชื่อเดือนตัดกับส่วนของเส้นตรงที่แสดงปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยดังนี้นะครับ
สำหรับขั้นตอนสุดท้ายขั้นที่สี่คือเขียนส่วนของเส้นตรงต่อจุดจากจุดแรกไปยังจุดถัดไปจนถึงจุดสุดท้ายแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้าลูกพายเราอาจจะเพิ่มค่ากำกับจุดไว้ด้วยก็ได้นะ
อ๋อครับ
สองคนพ่อลูกเป็นอย่างไรกันบ้าง เสร็จกันแล้วหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
และสรุปว่าเดือนไหนปริมาณน้ำฝนเยอะกว่าปกติจ๊ะ
เดือนพฤศจิกายนครับคุณแม่ที่มีปริมาณน้ำเยอะมาก
อืม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรปลูกสวนผักช่วงนี้ แล้วเดือนใดที่เหมาะแก่การเพาะปลูกผักบ้างล่ะลูกพาย
ผมคิดว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยายนครับ
ไม่ถูกทั้งหมดนะลูกพาย เพราะการปลูกพืชต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน ถ้าเราปลูกเดือนกันยายน มันอาจจะตายได้เดือนตุลาคม เพราะเดือนตุลาคมน้ำค่อนข้างมากแล้ว
อ๋อ อย่างเงี้ยนี่เอง การอ่านกราฟมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองครับคุณพ่อ
ใช่แล้วจ้า
เอาล่ะ เราไปนั่งกินข้าวเย็นกันทางโน้นดีกว่านะ เสร็จแล้วจะได้ขึ้นไปไหว้องค์พระกัน
ครับคุณแม่
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ เข้าใจที่พายกับคุณพ่อสอนกันหรือเปล่าครับ ถ้าไม่เข้าใจเราลองไปฟังสรุปวิธีการเขียนกราฟกันอีกครั้งหนึ่งเลยครับ การเขียนกราฟเส้นเป็นวิธีการนำเสนอข้อมูล โดยใช้จุดและส่วนของเส้นตรงที่ลากเชื่อมต่อจุด ซึ่งจุดแต่ละจุดจะบอกจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ นิยมใช้กราฟเส้นกับข้อมูลที่แสดงการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ตามลำดับก่อนหลังของเวลา มีขั้นตอนการเขียนดังนี้ เขียนชื่อกราฟ เขียนส่วนของเส้นตรงในแนวตั้งเพื่อแสดงรายละเอียดของจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ เขียนส่วนของเส้นตรงในแนวนอนเพื่อแสดงช่วงเวลาของข้อมูลแต่ละรายการ เขียนจุดเพื่อแสดงจำนวนหรือปริมาณของข้อมูลแต่ละรายการ เขียนส่วนของเส้นตรงต่อจุดจากจุดแรกไปยังจุดถัดไปจนถึงจุดสุดท้าย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับว่าการทบทวนและทำแบบฝึกหัดเยอะๆเป็นอีกวิธีที่จะทำให้น้องๆเก่งขึ้นได้ แต่อย่าอ่านหนังสือมากเกินจนลืมพักผ่อน และแสดงความรักกับครอบครัวนะครับ น้องๆจะได้เป็นทั้งเด็กเก่งและเด็กมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ